กรุณากลับไม่ได้ดูกลับกรุณาฟังไม่ได้ดูกลับกรุณาฟังไม่ได้ดูกลับกรุณาฟังไม่ได้ดูกลับ จะจะเชิญคนที่มี จะเชิญคนที่โดหลอกให้กินผลกระไปมานะครับผม
เฮ้อ
ทางคุณทีจีเขาชื่อ เขามีช่องเขามีช่องเขาชื่อว่าทางคุงทีจี
ช้างคุดทีวี
คนที่มีประสบการณ์ในการโดนหลอกมากที่สุดในโลก
ไปนู่นเลย
เอาเอาเอาผลไฟให้เขาไปเลยเอาเอาผลไฟให้ทางไป ไม่มีใครติดผลไฟเอาผลไฟให้ทางไปเลย
ผลไฟเอาไปให้ใครก็จะไม่รู้ ใช่เป็นผลแล้วครับวันนี้ผมเป็นผลแล้ว
ผมก็ไม่ได้หลอก
โอ้ เฮ้ยเสียงลมใครเนี่ยเฮ้ย
กามุย
เฮ้ยเสียงลมใครเนี่ย
หลอกอะนะ เธอได้จะได้ยินเสียงนกผมจะพาไปจริงๆอ่ะ
มึงหยุดเล่นคามุยได้ไหม
กามุย
เออเอ้ยเก่งเก่ง
อะ
แค่นี้สามสองแล้วนะ
เฮ้ยดีใจจังเลย พี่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 ดูอย่างแบบมันมีคลิปคนนึงอ่ะคลิปของเด็กๆหล่อๆนี่คือมันทำมันสอนมันมันสอนทำแบบ มันแบบมันแบบสอนฟาร์ม candy ตอนแบบเอ่อตอนแบบเวลตันแล้วอะพี่แล้วแบบมันทำยังไงให้คุ้มอะเออ มันรู้รู้สึกคุ้มนะพี่รู้สึกคุ้ม ไปดูคลิปมันได้มันแบบฟาร์ม candy รู้สึกคุ้มมากเลย
คุ้มแบบโคตรคุ้มเนาะ
Shadow เอ เอฟ เค
แป๊บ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  เอาก่อนเลยตีก่อนเลยตีก่อนเลย
เอ เอฟ เค เอ
แป๊บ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 ใจเย็น
อะไรวะเนี่ย
ลืมเอา <laughs> อยากได้ผลไฟฟ้ามาก
เฮ้
ตอนนี้ candy เก่งได้สามสิบหก candy
ผมเจอที่ผมไปเจอตอน
เก่งให้ได้ candy เยอะๆเดี๋ยวพี่จะรายงานอีกทีนึงทางสายนะ
เฮ้ยโอ้โหคุณต้องรายงานผมว่าผมคือคนประยุทธ์จันทร์โอชาเรื่องผม ผมเป็นก็
เก่ง ตอนนี้หมัดเธอเลเวลสามร้อยยี่สิบสาม
เฮ้ยผมขอแบบสามสามสิบเลยพอดีก็คือถ้าสามสามสิบก็คือจะน่าจะเอาจะได้
ให้ถึงอันสุดท้ายเลยไหม
เฮ้ยเอา ไว้
อืม Shadow มันไปไหน
เอาเพลงใส่
เออเอง
It's my gaming
อย่าพิมพ์กันในไลน์กู Messenger กู
ไลน์กลุ่ม
Messenger กู
เฮ้ยอย่าส่งไม่งั้นฟ้าเครื่องฟ้ามันจะแหลกนะเฮ้ยเครื่องฟ้ามันจะแหลกนะเฮ้ย
วันโซวันนะวันโซ
And the wonder wonder why ดาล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 า
วันนาวันนาวันนา
Shadow ข้างหลังอย่าลืมมันมีตัวนึง
วัน
damage น้อย damage น้อย
นาวันนาวันนาวันนา
ก็แปลว่า อาร์ ไอ พี เอฟ หก เออ
เอา โซแกไอโอ
อย่ายุ่งตัวนี้เลือดมันอยู่น้อยอยู่แล้ว เร็วๆ Shadow อย่า เอ เอฟ เค มาก
ไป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 
เหนื่อยนะเว้ย
แล้วใครมาส่งมาอะไรวะเนี่ย
ดูเอาดิ
ขี้เกียจดูอ่ะ เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ขนาด เอ เอฟ เค ขนาดนี้นะ
<laughs> ฮ่าฮ่า
ตลกมากเนาะ
ฮ่าฮ่า
รอดมาทาง อย่าฆ่าตายนะ
ยาแบบโรนลโดนี้
โยเรามาเล่นกันเถอะโย เรามาเล่นจักเป่า
เราเลือดเหลือน้อยแล้ว Shadow ไปตีตัวอื่นต่อ
มาฟ้าบอสกันแล้ว
หืม
บอสกันแล้ว
ไปปะล่ะ
ไปดิรออะไรล่ะ เดี๋ยวขอไปเก็บกล่องก่อนเผื่อเผื่อได้กุญแจหนวดดำ
ตายได้
ปาบ ปาบไม่ได้โอเคไม่เป็นไร
ไป
Shadow มา
มาแล้ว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  เอายะเอานะสาม
พร้อมไหมขอเปิดขอเปิด
สอง หนึ่ง โอ้ยเสียงลมใครวะเนี่ย สวย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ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 อย่าหาทำ ฟ้าระวัง
อุ้ยได้ candy สี่สิบหกอันแล้วเก่ง
เราอาจจะร้อยแล้วฟ้าเราอาจจะร้อยแล้ว
แกมัวแต่ทำอะไรไม่รู้
ก็ช่วยฟ้าฟาร์มไง
ถ้าบอสเกิดอีกก็จะมาดีด
ก็ช่วยฟ้าฟาร์มไง
เอา เฮ้ยเหนื่อยเว้ย เฮ้ย ชาโร่
เราเล่นอันเก่าเราเคยได้ไปแล้ว
งอนหนีแบบ
อะไรอ่ะ ทำไมต้องงอนด้วยฮะฮะฮะ
โอเคค้างเลยจ้าค้างเลยจ้า
ยัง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  เอา reset ตัวละครเหรอ
ค้าง ชาโร่ก็ค้างแล้วน่ะ
ใช่เราก็ค้าง เราก็ค้างเหมือนกัน
ค้างเหมือนกัน
โอ้โหค้างตลอดอ่ะ
ใช้ skill พร้อมกันไม่ได้อ่ะ
เออ
เอาอีกแล้ว ค้างอีกแล้ว
เอา
แล้วมันฆ่าตัวตายไม่ได้ด้วยนะ ค้างอะ
ฆ่าตัวตายเอง
ออกเกมเข้าใหม่
โอเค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  ไปล้างไปล้างจานไปล้างจาน
ก็บอกแล้วอย่าใช้ skill พร้อมกันมันค้าง ค้างคู่
โอ้ยค่ะ
ค้างคู่เลยเก่งมันค้างคู่เลยเว้ยใช้ skill พร้อมกันอะค้างคู่เลย
น่าจะเสร็จแล้ว
ชาโดก็ค้างอยู่ท่าเหมือนเดียวกับพี่เลย
เออ
เข้ามาก็อยู่ที่เดิมวะ
ทำยังไงกันว่าให้ขายวะเลย
เราโสดอยู่นะ สดคือ ไลฟ์สดเหรอ หรือลงคลิป
ไลฟ์สด
มาสด
แล้วก็ไม่พูดว่าแกไลฟ์สด
อ่า
ชอบให้ขอแบบนี้
แบบ <laughs> ไอเกมดี เฮ้ย เฮ้ย อย่าแบนผมสิ มันไม่ มันไม่ดี ผมไม่ชอบ ผมไม่ชอบคนเกรียนแบนนะเนี่ย เสียงลมใครวะเนี่ย
ไอ้ไม่วะ
ฮัลโหล เสียงลมใคร
โอ้บอสใกล้ตายแล้วอะแม่งเหลือนิดเดียวเองอะแม่ง แล้วแม่งมาน้ำพอดีด้วยนะ
เออ
เก่งแค่
เฮ้ย เสียงลมใครปิดพัดลมสิ
ของใครอะ
เออ ปิดพัดลมสิ ไอ้ฟอร์ด ไอ้ฟอร์ดป่ะเนี่ย
ฮะ ได้ยินได้ไงอะ
เฮ้ย ปิดเสียง เสียงลมใครเนี่ย
เฮ้ยฮัลโหลยูกิ
ไอยูกิ
โอเคหายสักที
เออ แม่งเอ้ย มันจะหาย เฮ้ยไป
ห้ามใช้ skill นี้พร้อมกันอีกเด็ดขาด
แล้วพี่ฟ้า stream นี่คนติดตามเป็นพันเลยนะเนี่ย
ใครนะ
พี่ฟ้า
ไป stream พี่ไม่อยาก
พี่ฟ้า
พี่ไม่ได้ทำช่อง YouTube เข้าใจปะ
ถ้าพี่ stream หมดถ้าถ้าพี่
พี่
stream
เออ ถ้าเกิดฟ้า ถ้าเกิดฟ้าทำ live stream เหมือนช่อง เหมือนเก๋ไก่นะ มันจะดีมากเลยนะ
เหมือนช่องใครนะ
เก๋ไก่อ่ะ เออ ไปเที่ยวอะไรประมาณนั้น รอให้มีตังค์อะไรประมาณนั้น
ไม่ ไม่เด็ดขาด ไม่มีทาง
ก็เหมือนเก๋ไก่อ่ะ
ไปติดโควิดกันดีกว่า
Sweet Home
ลองลอง
ฟ้า ฟ้าแคนดี้เท่าไหร่แล้ว
ห้าสี่ของเก่งเราจะฟาร์มให้เก่งจนกว่าเราจะพอใจ
เอาเรื่อง
เพราะเราสัญญากับเก่งไว้แล้วว่าเราจะฟาร์ม candy ให้
เอ้า ลิเกอร์
ห้ามใช้ skill นี้พร้อมกันมีจะใช้อยู่พอดีเลย
เกือบจะใช้แล้วไอ้ไอ้เมื่อกี้เกือบจะใช้แล้วนะ
เดี๋ยวไม่ใช่อะไร
เฮ้ยไอ้ไอ้ยูกิมึงจะปิดพัดลมไหม
ยูกิตายไปเลยยูกิ
ได้ได้
ไอ้ฟอร์ดถ้าเกิดได้ยินเสียงลงมาออกออก ออกจากไอ้นั่นเลยออกออกจากไอ้นั่นเลย แม่งเดี๋ยวเผื่อเขารำคาญ ไอยูกิ ปิดพัดลม มึงได้ยินไหมเนี่ยฮะไอยูกิเนี่ยฮะ ฮะ
ปล่อย
อยู่ตรงโน้น
มันหายไปแล้วอ่ะ
อยู่นี่ไงเนี่ยข้างหลังเราเนี่ย เดี๋ยววันจันทร์ก็จะไปซื้อผลอะไรดีนะ ซื้อผลซื้อผลพาสามวันดีกว่า จะได้มาแบกตันจะได้มาแบกดันทุกคน
แอกด้านซ้ายผมด้วย
ฟ้าสายแว่นฟลามิงโก้ยัง
อะไรนะ
สายแว่นฟลามิงโก้ยัง
คือ
แว่นอะแว่นอะแว่นอะมันอยู่ในกระเป๋าเองอะ
แว่นอะไรอีกอะ
เนี่ยแว่นเราเนี่ยแว่นเหมือนเราเนี่ยอย่างเงี้ย ไม่ได้เขียนว่าสวอตอะ
วอน
S S W อะเอาไอเอาไอ้ฟ้า
สวอนคาสเซิลนะพี่ สวอนสวอนคาสเซิล
เออสวอนกาเซิลอะ
ขอฟาร์มก่อนตอนเนี้ยขอร้องขอฟาร์มให้เก่งก่อน เพราะเราอยากตอบแทนเก่งเพราะเก่งมันฟาร์มให้เราจนเราเวลขึ้นเยอะขนาดนั้นอะ
อ่ะเอาไปเอาไป
เอาที่นั้น
ชา
เอาไป
ไปฟาร์มไป
โดปล่อย
ฟาร์มไปก่อนต่อไปเลย
โอ้ยโทษที
เอาแยะเป็นอย่างนี้ตลอดทุกที
อ่าทำไม
ผมว่าพี่โดอ่ะพี่โดผมว่าพี่พี่โดล่อมารวมกันดีกว่าพี่ฟ้าจะได้เอามาเพื่อนกันตี ถึงทำเป็นไง
ลบ
ทำไมต้องทำไมต้องไปปิดที่ผมด้วยอ่ะ
แบบไม่น่าทำแบบไม่น่าทำเสียงน่ารักอะนะ
ลบ
โอ้
ทำเสียงแล้วน่าเกลียด
ตอนแรกๆมาตอนแรกๆมาฟ้าเป็นคนดีตอนหลังๆมามาเป็นแบบ
ชาโด
โคตรโชคร้ายอ่ะ
ชาโด
ว่าแต่เมื่อเมื่อกี้ว่าแต่ใครจะตีนะเมื่อกี้นะ
โอ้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 
นี่ก็จะตีเมื่อกี้
โอ้โหโอ้โหปิวไปนู่นเลยโอ้โหโอเค
ผมว่ากรอบผมว่ากรอบแมกมานี่คือกรอบที่ฟาร์มยากสุดแล้วมั้ง
นอนี่
เราสดอยู่นะ อะไรสดพี่เนื้อหรืออะไร
ไลฟ์สด
อ๋อเนื้อสด
นี่ <laughs> พูดเนื้อสดนี่เราอยากกินเลยเนี่ย
ชาโดเอ้ยเก่งเก่ง เก่ง
เฮ้ยไอ้ฟ้า เอ บี ซี ติดบั๊ก
อะไร
เอ บี ซี ติดบั๊ก
เรารักไปอยู่ไหน
มันอยู่ในนั้นนะมันอยู่ตรงหินนะอ้าวมันลงมาละ ไม่เอ้ย
ลงมาแล้วพวกเราทำอีก ลบ เก่งแคนดี้เจ็ดสิบสองแล้วนะ
ลบ
เจ็ดสิบห้าแล้ว
เออ ผมว่ากินของเนี่ยผมเก็บแป๊บเดียวได้นะผมแบบอยากได้ประมาณสักพัน
อีกแล้วอีกแล้วโอเค
ผมว่าจะเอา candy ไปแลกเรือกับไปแลก ไป แลกเงินหรือว่าไป
โหมึงไปโคตรไกล
หากิน
ไปไหน
กูไม่ตก
โอ้ยนอ ขอร้องอย่าค้างได้ไหม เฮ้ย frame rate ไอเด็กเป็ด
Candy เจ็ดสิบแปด เก่ง candy เจ็ดสิบแปด
บาทเนี่ย
มาเลเวลสามร้อยยี่สิบเก้า
อีกเก้าอีกอีกแค่เวลเดียวก็สามารถใช้ ดาบเวทได้ แล้วต่อไปพี่ก็ไปฟาร์มดาบเลยนะพี่ต่อไปพี่ก็ไปฟาร์มดาบเลย
ได้ครับ
พี่พี่โดพาผมให้พี่พี่ฟ้าพี่โดพาพี่ฟ้าไปเปลี่ยนเป็นดาบเลยพี่ เปลี่ยนเป็นดาบโคโค่พี่โดพาพี่ฟ้าเปลี่ยนเป็นดาบโคโค่ด้วย
ดาบพี่รู้สึกว่าพี่ดาบอันไหน
โคโค่
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พี่โดพาไปเปลี่ยนเป็นดาบรออะ โดพี่
พี่ขอฟาร์ม candy ให้หนูพี่ขอฟาร์มเลเวลอันสุดท้ายให้หนูก่อนนะ
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเป็นไปฟาร์ม ดาบโคโค่
ตอนนี้ candy มีอยู่แปดสิบ
เฮ้ย แล้วใครเข้ามาวะเนี่ย
ยูกิก็ขอไง
แต่ไม่พี่โดพาพี่ถ้าพี่ถ้าหมัด
อ๋อ
superhuman สามร้อยสามสิบเมื่อไหร่พี่พี่พี่โดพาไปเปลี่ยนเป็นหมัดไปเปลี่ยนเป็นดาบโคโค่
พี่รู้สึกว่าอันสุดท้ายของน้องเก่งมันสามสามร้อยห้าสิบ เลเวลอะ
อะไรแต่มาเด็ก
เลเวลอันสุดท้ายของเก่งหมัดเก่งอะ
สามร้อยสามสิบไม่ใช่
สามสิบหรอ
ถ้ามาเตอรี่นะ
งั้นรออีกแป๊บหนึ่งใกล้จะถึงแล้ว ขออีกตัวเดียว
นี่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 
แล้วก็จะฟาร์ม candy ให้เก่งต่อเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเป็นดาบโคโค่ด้วย
เฮ้ยค้าง เฮ้ย
ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยค้างค้างอย่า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  อย่าทำแบบนี้ ไม่เอา
ยังไม่ได้แต่งงานกันเลย
อยู่ไหนเนี่ย
ถ้าเกิดดีมถ้าเกิดดีมาหาเรานี่จบเลยนะเนี่ย
ใครเขาเซิร์ฟอะไรหนาวะ เฮ้ยหนึ่งหนึ่งชั่วโมงแล้วหนึ่งชั่วโมงแล้วดาบชาร์จซอเกิดแล้วหนึ่งชั่วโมงแล้ว
ไม่ใช่เก่งมันไม่ใช่สามร้อยสามสิบป่ะ ได้แล้วได้แล้วหมัดเก่งได้แล้ว ครบละ
พาพาบอกให้พี่ดูพาไปเปลี่ยนเป็นหมัดหมัด
ใช่ใช่ใช่สามร้อยสามสิบ
เปลี่ยนเป็นดาบโคโค่
สามร้อยสามสิบ
ไปดิพาเราไปเปลี่ยนปากไหม
บอกให้พี่ดูพาไปเปลี่ยนเป็นดาบโคโค่ บอกให้พี่ดูพาไปเปลี่ยนเป็นดาบโคโค่
ให้เราไป restack ไหมหรือไม่ต้องรี
ได้ค่ะ เดี๋ยวฟาร์มดาบโคโค่ให้ครับ
ไม่ต้องรีไม่ต้องรี เปลี่ยนเป็นดาบโคโค่ด้วย
โอ้ว้าวยังชอบเลยกูยังชอบเลย
ไหน เจโร่อยู่ไหน
อยู่ตรงเรือ
ตรงเรือตรงไหนวะเนี่ย เราไม่ชินกับโลกสองแกก็รู้อยู่แล้วแกก็หายหัวไปเลย
เอ้า
อะไร
เปิดนาคีสังเกตสิ
ยู ทู บี วะ
หาทางซ้ายมาหาทางซ้าย เดินมาทางซ้าย
ทูบี พี่ฟอร์ดเขามีเงินเยอะนะแต่เวลน้อย ฟอร์ดมีเงินตั้งสี่ล้าน
เห็นไหมเนี่ย มาทางซ้าย
หืม
มาทางซ้าย
น้องฟอร์ดสามารถซื้อผลมังกรได้เลยแหละ
ซ้ายไหนอีกอะ
ผลมังกร
เห็นไหม เห็นไฟไหม
ยิงยิงทางอะไรมาโอเคเจอละ
ฟ้าไม่เคยชินกับโลกใหม่ว่ะ
ขอบคุณนะ เออรู้เรื่องเลย
ฟ้าระวังนะมันจะมีเจ้าทะเลด้วยนะ
อะไรนะ
มันจะมีเจ้าทะเลมีมันจะมีเจ้าทะเลด้วยนะ
ตอนนี้เสียงอาจจะดีมากเลย
ระวังด้วย ต้องต้องเตรียมไว้ก่อน
ตอนที่กำลังเนี่ยตอนนั้นน่ะตอนนี้เราหาแม่งไม่เกิดนะพี่ตอนที่เราจะทำคลิปตีบอสอะแม่งเกิดทำไมวะ
เออ เออ มันเป็นอะไรวะเกมนี้
อัดนะตกในชั้นชั้นดูแบบอัด
ระวังนะมันจะมีเจ้าทะเลเกิดเกิดโผล่ขึ้นมา ระวังด้วย
กำลังขับเรือเล่นอยู่ดีๆก็เลยเกิดจุดที่นี้
เกิดต่อหน้าต่อตาเลย อย่างชอบ
ใจ
ถ้าเกิดเจอเจ้าทะเลปุ๊บนี่ฆ่าเลยนะ
พาติด
ไอ้ฟอร์ดลงมาอีกแล้วอ่ะฟอร์ด
พาต่อแล้วได้จับครับ
จะถึงยัง
ใกล้ถึงละ
จับ
เกาะตรงนี้เหรอ
จะจับ
ไปเอาดับโกโก้ไง ตอนที่ฟ้าเคยไปอ่ะ
พาไปเปลี่ยนสิ
พาพี่พา จับปุ๊บจับ
พาไปเปลี่ยนสิ แกก็รีบเกินนะ
เฮ้ยเสียงลมใครนะปิดปิดพัดลมหน่อย
อะไรนะ
มาที่คาเฟ่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่าคาเฟ่เนี่ย
อะไรทั้งหนามันผมเริ่มมาขาดแล้ว
น่ะกองเนี่ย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 ฟ้ากองเนี่ย แล้วก็เอา S A อ่ะเอาออกแล้วก็มันจะเขียนว่า K O K O อ่ะ
S S อะไรนะเอาเอาอะไรออก
S A อ่ะซาโบอ่ะ
เอา ฝั่งซ้ายอ่ะเอา A ออก
เออเอาดาบออกอ่ะ
A S E E R ใช่ไหม
อืม
S
แล้วเอาอะไร C A N เหรอ
แล้วก็เอาทางขวาพี่เอาทางขวาเอาทางขวาเข้าเอา
K O K O
เค โอ ที่อยู่ทางขวา
ไหนอะ สะกดมาดิ
หาเลื่อนหาของเยอะ
อะไรนะ ชื่อ สะกดมา ดิ
K O K O